เวลาผ่านไปหลายปีคนเราอาจเปลี่ยนไปแล้วก็ได้
ไอ้เบียร์ป่ากูเองกูกลับมาแล้วเว้ย
เวลาผ่านไปหลายปีคนเราอาจเปลี่ยนไปแล้วก็ได้
ไอ้ท็อป
ที่รักคุณไม่ได้กลับบ้านมานานแค่ไหนแล้ว
10 ปีได้แล้วมั้ง ไม่รู้ว่าเพื่อนผมสองคนจะเป็นยังไงบ้าง
เพื่อนสองคนที่คุณพูดถึงสำคัญกับคุณขนาดนั้นเลยเหรอ
ปีใหม่ ผมพ่อแม่เสียไปตั้งแต่ยังเด็ก และโตมาในบ้านเด็กกำพร้า ตอนนั้นเด็กอายุที่ไล่เลี่ยกับผม ไม่มีใครยอมเล่นด้วยเลย ก็มีแต่พวกเขาสองคนเนี่ยแหละ ที่ยอมเล่นด้วย และเอาขนมมาแบ่งให้กินเป็นประจำ แม้กระทั่งตอนที่ผมไปทำงานในเมือง ก็มีแค่เขาที่มาส่ง ที่รัก ผมอยากจะปรึกษาคุณอะไรหน่อยได้ไหม
พูดมาสิ
คือผมอยากจะเอาหุ้นของบริษัท แบ่งให้พวกเขาสองคนคนละ 20% ได้ไหมครับ
เวลาผ่านไปหลายปีคนเราอาจเปลี่ยนไปแล้วก็ได้ คุณตามฉันมานี่คุณใส่ชุดนี้สิ
ปีใหม่ นี่คุณหมายความว่า
คุณเชื่อฉันเถอะรีบเปลี่ยนเร็ว
ป่ากูเองกูกลับมาแล้วเว้ยไอ้เบียร์ไอ้เบียร์จำกูได้ไหมกูท็อปไงกูกลับมาแล้วเว้ย
เวลาผ่านไปหลายปีคนเราอาจเปลี่ยนไปแล้วก็ได้
ไอ้ท็อป
ท็อป มึงก็ออกไปหลายปี บ้านหลังเนี้ยเก่าทรุดโทรมไปหมดแล้วมีแต่ฝุ่นคืนนี้ไปนอนบ้านกูนะ
อืมใช่ ส่วนเงินเนี้ยมึงรับไว้ เอาไปซ่อมบ้านมึง ถึงมึงจะไม่ประสบความสำเร็จขอแค่ตัวมึงกลับมาก็ดีแล้ว คนเราอ่ะล้มได้ก็ต้องลุกขึ้นสู้
ไอ้ฟ้า เงินนี่มึงเอากลับไปเถอะมึงก็ลำบากไม่น้อย ใช้ของกู กูมีมากกว่าไม่พอบอก
ขอบคุณพวกคุณสองคนมากนะ ความจริงแล้วอ่ะสามีฉันไม่ได้จน จริงๆแล้วเขาเป็นประธานบริษัท เงินเนี่ยพวกคุณเก็บไว้เถอะ ฉันต้องขอโทษด้วยจริงๆ เรื่องทั้งหมดอ่ะฉันเป็นคนต้นคิดเอง ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าสามีฉันโชคดีแค่ไหนที่มีเพื่อนแบบพวกคุณ ท็อปเขาอยากแบ่งหุ้นของบริษัทให้คุณสองคนคนละ 20% เป็นการตอบแทน
ไม่ได้ครับไม่ได้พวกเรารับไว้ไม่ได้
ได้สิ ทำไมจะไม่ได้ พวกมึงสองคนลืมเรื่องตอนนั้นไปแล้วเหรอ ไอ้ฝ่า ไอ้เบียร์ ขอบคุณพวกมึงสองคนมากนะเว้ยที่มาส่งกู
ท็อป มึงจะเข้าไปในเมืองทั้งที มึงจะไปตัวเปล่าได้ไงอ่ะนี่พวกกูส่งคนให้
เฮ้ย เงินนี้กูรับไว้ไม่ได้ ถ้ากูเอาไปอ่ะ พวกมึงจะใช้อะไร
ท็อปมึงเอาเงินนี้ไปเถอะถือซะว่าพวกกูลงทุนกับมึงแล้วกัน ถ้ามึงได้ดีพวกกูยินดีด้วยแต่ถ้ามึงไม่ไหวก็กลับมา กูกับไอ้ฟ้ารอมึงอยู่ที่บ้านเสมอ
เพราะตอนนั้นพวกมึงเชื่อใจกู เลยทำให้พวกมึงสองคนเป็นผู้ลงทุนคนแรกในบริษัท เพราะฉะนั้นหุ้นเนี้ยพวกมึงอะสมควรได้รับ แต่อย่าลืมบริหารดีๆนะ
เออไอ้ท็อปว่าแต่ชื่อบริษัทมึงชื่ออะไรวะแล้วก็ทำเกี่ยวกับอะไรวะ
บริษัทกูอะชื่อ TG Media ทำเกี่ยวกับสื่อออนไลน์สะท้อนสังคม ชื่อช่อง tgangสตูดิโอ ถ้าอยากรู้ก็ลองกดค้นหาเข้าไปดูสิ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะ ไอ้ปลา ไอ้เบียร์
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ